าานณะสถาบันวูนสองสัปดาห์ต่อมาหลังกลับจากการเข้าค่ายของสถาบันเออนี่เกิวฉันคิดว่าตอนนี้นายน่าจะลมดีขึ้นแล้วใช่มหใช่ไหม,มก็ดีผมก็ดีเหมือนเดิมนั่นแหละ ่องนี้คิวเขาอารมณ์ไม่ค่อยดีเลยอะจะรู้สึกเหมือนเขาสามารถจะพังพื้นด้านล่างนั้นได้เลยเขาน่ากลัวกว่าปกติอีกมันอาจจะเป็นเพราะเรื่องนั้นก็ได้นี่ไงนิยายที่เรื่องเื้อกันของนี้นะ่ะที่มีตัวละครที่คล้ายกับท่านเซซินแล้วก็ท่านออสการ์ใช่ไหมฉันก็อยากอ่านมันบ้างนะ <c oughs> ฉันก็ตื่นเต้นที่จะได้อ่านมันเหมือนกันด้วยเหตุผลบางอย่างนิยายเล่มนั้นที่ลินเขียนกลายเป็นที่นิยมในหมู่นักเรีนยนหญิงไปแล้ว เธอคันลอกนิยายของเธอเอาไว้หลายเล่มแล้วก็ทิ้งมันเอาไว้ในห้องสมุดคนที่ช่วยเธอคงจะต้องเป็นเจได้แน่นอนเพราวะว่าตอนนี้เขาเองก็กําลังเริ่มทําธุรกิจเกี่ยวกับสิ่งพิมพ์เมื่อสามวันก่อนนิยายเล่มนี้ได้รับความสนใจแค่จากใครบางคนแต่อยู่ๆความนิยมมันก็กลับพุ่งพรวดนอกจากนี้ชื่อผู้เขียนนิยายที่ชื่อวันนี้นั่นนะเห็นได้ชัดเลยว่ามาจากการสลับตัวอักษรกันของ coverly a d หลังจากที่ฉันเรียกเธอมาถามเกี่ยวกับเรื่องนั้น แต่เธอกลับตอบมาว่าฉันต้องการเพิ่มจำนวนเพื่อนที่มีความสนใจแบบเดียวกันนะ่ะเป้าหมายของฉันคือการเขียนผลงานศิลปะที่สามารถเติมเต็มหัวใจของทุกคนได้แล้วทำให้พวกเขาหลงไหลในผลงานชิ้นนั้นแล้วฉันก็จะลากพวกเขาลงไปในเหวลึกกับฉันประมาณว่าอยากจะเขียนนิยายจนทำให้คนติดงอมแงมจนเลิกไม่ได้เลยสินะฉันก็คิดว่าเธอกำลังเพลินภัยอยู่ในรุทของแจซีอีก แต่ดูเหมือนเธอจะกะังวลเกี่ยวกับเรื่องการจับคู่กันของคนอื่นมากกว่าชีวิตรักของเธอเองซะอีกเฮยซซินดูเหมือนนายจะรับมือกับเรื่องนี้ได้ดีจริงๆเลยนะการเอาไปใช้เป็นตัวละครอะไรแบบนั้นยิ่งไปกว่านั้นยังถูกจับไปเข้าคู่กับฟาบาดมีคนต้องมากมายทำมาต้องเป็นหมอน,นั่นด้วยละ่ะก็อนะอย่างน้อยมันไม่ใช่นิยายสําหรับผู้ใหญ่นี่นะแม้ว่าออสการ์กับฉันจะถูกใช้เป็นต้นแบบให้กับตัวละครก็เถอะแต่ชื่อมันก็ต่างกันนะฉันก็เลยไม่ได้สนใจอ่ะ ฉันเดาว,ว่านายคงจะบอกว่าวิธีที่ตัวละครพูดและการกระทํานั้นมันอ้างเองมาจากพวกเราอย่างนั้นสินะฉันไม่เห็นด้วยหรอกนะถึงฉันจะรู้ว่ามันเป็นแค่นิยายแต่ยังไงฉันก็ไม่ชอบมันอยู่ดีแถมนายยิ่งดูสนิทก,กับฝาบาทมากขึ้นด้วยหลังจากที่กลับมาจากค่ายของสถาบันนั่นอะมีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นระหว่างการเข้าค่ายฉันก็เลยได้รู้ว่าออสการ์ไม่ใช่คนที่เดร้ายอะไรเออนะเพราะเราต้องมาลงเอออยู่ห้องเดียวกันตอนนั้นฉันเองไม่รู้เลยว่าจะต้องทำตัวยังไงอ่ะ อะไรนะห้องเดียวกันเงินหรอฮ <c oughs> เออเกียวอือ <c oughs> นี่มันแย่มากเลยจากประสบการณ์ตลอดหลายปีที่ผ่านมาฉันรู้ดีวันนี่มันเป็นเรื่องที่เซ็นสถิบกับกิ้วแค่ไหนในายหมายความว่าอย่างไงที่ว่าอยู่ห้องเดียวกันไม่ใช่อยู่ห้องเดียวหรอกเหรอเ <c oughs> ปล่าอ่ะนายก็รู้นี่ว่ามันเป็นการส่งเอาอ่ะส่งเอาเหรอ <c oughs> เอเอ,เอใช่แต่เขาก็จับอะไรใช่ไม่ได้หรอกนะ ใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะแม้ว่าเราจะนอนเตียงเดียวกันแต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกเดียงเดียวกันฮะหลุดปาะทำไมล่ะนายถูกบังคับเหรอก็มันมีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นแล้วตอนนั้นฉันก็เกิดกลัวขึ้นมานะ่ะนี่นายเลือกเองสินะในทางเทคนิคแล้วมันก็ใช่อะ่ะเขาต้องกดแล้วนนแน่เลย โทษทีนะแต่ผมไม่อาจจะมองหน้าพี่ตอนนี้ได้จริงๆเดี๋ยวสิเกลทำไมงต้องกดขนาดนี้ด้วยอ่ะนี่มันมากกว่าตอนแรกอีกอย่าตามผมมาผมต้องจะเย็นก่อนเราถึงจะเจอกันได้เกลฉันทำให้เิวโกรธซะแล้วสิ